Sorry ass DJ.
โย่สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม safe4mon นะครับผม วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ PokemonSword Shield กันอีกเช่นเคยนะครับโอ้วันนี้หิมะตกด้วย วันนี้คือผมอ่ะกำลังกะจะมาทำทีมใหม่เพื่อจะไปแบบว่าลง live stream ของใน Facebook นะครับ เพื่อจะเป็นทีมที่มีตัวหลักเป็น เนคอสมาที่สวมร่างโซไกเลโออยู่นะครับ และเรามาดู EV ของมันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็ดูแล้วว่า โอ้โห status ผิดด้านมากเลยนะครับแบบมันต้องเป็นสายกายภาพอะเนาะแต่เรากำลังจะใช้ Berry ลบค่า EV ของมันนะครับ แต่ว่า เหลืออยู่แค่เนี้ยโอ้โห มันจะไม่พอเลยนะ โหอนาถมาก แม่เจ้า Berry มีแค่นี้แล้วก่อนจะฟาร์มครบ แล้วมันต้องสุ่มแต่ละต้นด้วยนะ ก่อนจะได้ครบเนี่ย คงชาติหนึ่งมั้ง วันเนี้ยเราก็เลยไปหาวิธีที่จะลบ EV แบบว่าลบได้เร็วๆเลยนะครับ แบบเราไปหาวิธีมาละ ซึ่งมันมีอีกหนึ่งวิธีที่นอกจากใช้การใช้ Berry อันนี้นะครับไม่มีอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งเป็นวิธีที่จะลบ EV ทั้งหมดที่มีต่อตัวโปเกมอนอันนั้นทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเราก็จะมา สอนทุกคนในการลบ EV ของโปเกมอนตัวนั้นทั้งหมดได้เลยนอกจากการใช้ Berry นะครับผม อันดับแรกนะครับ ในการที่เราจะมาลบ EV ในรอบนี้นะครับ คุณต้องซื้อ DLC ของโปเกมอนภาค Sword Shield กันก่อนครับ นี่ครับ คุณจะได้อันนี้ขึ้นมาครับ จากนั้นให้คุณบินไปที่เกาะที่ซื้อ DLC อันนี้ครับ DLC ของ อันนี้ครับผม นี่ จัดให้คุณบินไปเลยนะครับ เราบินมาอยู่ที่นี่แล้ว จากนั้นปุ๊บให้เราแบบว่าลงทะเลไปเดินไปทางหินโกหินตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู ทางนั้นนะครับ ทางนั้นนะฮะ ให้เรามุ่งหน้าไปทางแบบว่าต้นไม้3ต้นแถวๆในบริเวณแถวนั้นนะครับ ให้เราปั่นจักรยานไปตรงนั้นเลย ปั่นไปเลยนะครับ แล้วเราก็มาหยุดตรงแถวต้นไม้ตรงต้นนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นโซนที่เราจะมาลบ EV เรามากดคุยกับผู้หญิงคนนี้ครับ ว่าคุณจะต้องการลบอะไรให้ฉันช่วยอะไรไหมคะ ให้แลกกับไอ้ point ข้างบน 10 อันฮะ จากนั้นให้คุณเลือกโปเกมอนที่คุณอยากจะลบค่านะครับ ก็คือผมจะเลือกไอ้ตัวนี้ครับ ลบค่าของมันเลย คุณต้องการลบอันนี้ใช่ไหม ใช่ครับ ลบเลยฮะ กำลังทำฮะ โอ้อยู่ดีๆก็ขาร้อน โอเคเขาก็ทำการลบเสร็จสิ้นครับเรามาดูกันครับ นี่ครับก็ลบไปจนหมดเลยครับโอ้โหแบบว่าเหมือนชีวิตนี้ไม่เคยต่อสู้อะไรที่ไหนมาก่อนเลยอะ นี่ครับวิธีการลบ EV ของอีกแบบหนึ่งที่เราจะลบค่า status ทั้งหมดเพื่อเราจะได้รีตัวนั้นใหม่อีกรอบหนึ่งครับแต่เราต้องแลกเพชรอันหนึ่งที่เป็นเพชรนี้นะครับ10 อันนะครับ10 อันนะครับต้องแลกอันนี้10 อันเลยนะนี่ครับวิธีการลบ EV ของภาคอันซอสชิลอีกแบบหนึ่งนะครับจากนอกเหนือจากการใช้ Berry นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับใครอยากดูคลิปอะไรสอนอะไรนี้กดที่ปุ่มไอด้านบนนี้ได้เลยนะครับผมโอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้เราลากันไปก่อนนะครับสวัสดีเจ้าบ๊ายบาย